สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Club ช่องที่รวมรวมเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วโลก และวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทย นั่นก็คือ Yamaha NMAX 155 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองและการเดินทางที่สะดวกสบาย พร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง Yamaha NMAX 155 รุ่นใหม่ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์แบบสปอร์ตหรูหราตามแบบฉบับของ Yamaha โดยเฉพาะด้านหน้าของตัวรถที่ออกแบบให้มีไฟหน้าแบบเลดที่เฉียบคมพร้อมไฟ DRL ที่ดูโดดเด่นซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เท่านั้น แต่ยังเสริมภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบไฟท้ายแบบเลดเช่นเดียวกัน เพื่อให้สว่างและมองเห็นชัดเจนในยามค่ำคืน สำหรับเครื่องยนต์ Yamaha NMAX 155 ใช้เครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 155 cc 4 จังหวะ SOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA Variable Valve Actuation ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำและกำลังในรอบสูง ทำให้การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือต่างจังหวัด หนึ่งในจุดเด่นของ NMAX 155 ก็คือระบบเบรก ABS แบบ 2 ช่อง Dual Channel ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะเบรกฉุกเฉิน โดยเฉพาะเมื่อขับบนถนนลื่นหรือพื้นเปียก นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control หรือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยี Yamaha NMAX 155 ปี 2025 มาพร้อมกับ Smart Key System หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่ช่วยให้การสตาร์ทเครื่องและล็อกปลดล็อกรถเป็นไปอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้กุญแจเสียบแบบเดิม พร้อมกับฟังก์ชัน Answer Back ที่สามารถสั่งให้รถส่งเสียงและไฟกระพริบเพื่อให้ผู้ขับขี่หารถของตนเองได้ง่ายในที่จอดรถที่มีรถจำนวนมาก หน้าจอแสดงผลของ NMAX 155 เป็นแบบ Full Digital LCD แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางทริประดับน้ำมันรวมถึงฟีเจอร์ใหม่อย่างการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ที่สามารถเช็คข้อมูลของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นแจ้งเตือนการซ่อมบำรุงแสดงตำแหน่งรถประวัติการขับขี่และการแจ้งเตือนสายเรียกเข้า ตัวรถยังมาพร้อมกับช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้1ใบ และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับเก็บของใช้เพิ่มเติม เช่นเสื้อกันฝนหรือของใช้ส่วนตัวต่างๆ มีช่องชาร์จไฟ USB ภายในกล่องเก็บของด้านหน้าสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ได้สะดวกขณะเดินทาง ในเรื่องของความสะดวกสบาย NMAX 155 มีตำแหน่งเบาะที่ออกแบบมาให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างดี เบาะนั่งมีความกว้างและนุ่มทำให้ขับขี่ได้นานโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า อีกทั้งยังมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบคู่ที่ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในถนนที่ขรุขระ สำหรับล้อของ NMAX 155 ใช้ล้อแม็กอัลลอยขนาด 13 นิ้วมาพร้อมยางแบบ tubeless ที่ช่วยให้เกาะถนนดีและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงการเข้าโค้งหรือการขับขี่ด้วยความเร็วสูง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 131 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าไม่มากหรือน้อยเกินไป เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและระยะทางไกล เรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน Yamaha NMAX 155 ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากด้วยระบบ Blue Core ที่ออกแบบมาเพื่อการประหยัดพลังงาน ทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งได้ไกลโดยใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อย เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดและเหมาะกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน ในปี 2025 Yamaha NMAX 155 เปิดตัวด้วยราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 94,000 บาทขึ้นอยู่กับสีและดีลเลอร์แต่ละพื้นที่ ซึ่งราคานี้ถือว่าเหมาะสมกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ให้มา ทำให้ผู้ใช้จำนวนมากมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Yamaha NMAX 155 ได้รับความนิยมคือบริการหลังการขายของ Yamaha ที่มีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศ และมีอะไหล่แท้รองรับตลอดการใช้งาน รวมถึงช่างผู้เชี่ยวชาญที่สามารถดูแลและบำรุงรักษารถให้ใช้งานได้อย่างยาวนานและปลอดภัย หากพูดถึงกลุ่มเป้าหมายของรถรุ่นนี้ จะเห็นได้ว่า Yamaha NMAX 155 เหมาะกับคนทำงานในเมืองคนที่เดินทางไกลบ่อยรวมถึงวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ที่ต้องการรถที่ให้ทั้งความแรง ความปลอดภัยและความสะดวกสบายในคันเดียว โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรถสกูตเตอร์ที่มีสมรรถนะเทียบเท่ารถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่แต่ใช้งานง่ายแบบออโตเมติก ในด้านนะคะองค์การปรับแต่ง Yamaha NMAX 155 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีอุปกรณ์ตกแต่งให้เลือกมากมาย ทั้งจากศูนย์ Yamaha และแบรนด์ของแต่งจากภายนอกเช่นการเปลี่ยนเบาะการเพิ่มกล่องท้ายรถการติดตั้งแฮนด์บาร์แบบสปอร์ตหรือแม้แต่การปรับช่วงล่างให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน Yamaha ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์ Blue Core ได้รับมาตรฐานยูโร 5 ทำให้ไอเสียที่ปล่อยออกมานั้นน้อยลง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ช่วยลดมลภาวะทางอากาศซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในเมืองใหญ่ทั่วโลก หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกด้าน Yamaha NMAX 155 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามไม่ว่าจะเป็นความแรงเทคโนโลยี ความปลอดภัยหรือแม้แต่ดีไซน์ที่สวยงามทุกอย่างรวมอยู่ในคันนี้แล้ว จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Yamaha NMAX 155 รุ่นปี 2025 หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ